ครับสวัสดีวันนี้พบกับผมนี่แล้วนะครับดองคนเดิมนะครับทางช่อง YouTube คนเซลิมนะครับวันนี้เราจะมีเมนูเด็ดนะครับ ไก่ไก่ปีบเอ้ยไม่ใช่ไก่อบปีบนะครับในส่วนผสมของเครื่องมักจะมีอะไรนี่มีครับมีรากผักชีใส่ไป ที่ขาดไม่ได้หลักๆก็คือกระเทียมใส่ไปยิ่งเยอะยิ่งหอม พริกไทยนะครับ พริกไทยนี่ก็ใส่ไปพริกไทยเม็ดพริกไทยขาวนี่แหละทิ้งก็เสียตามท้องตลาดเองนี่แหละโอ้ยเดี๋ยว ลูกแม็กลงไปในครก หาย หายจริง อ๋อเห็นแล้วนี่โอ้ลูกแม็กหล่นลงไปในครก ใส่ไป พริกไทย โขลกครับที่นี่ก็จะมาโขลกให้ละเอียด นะครับก่อนที่จะมามักตะไก่ เอาพอก่อน คัดก่อน ก็หลังจากที่เราตำเครื่องละเอียดไปแล้ว ตอนนี้ผมอยู่ในนี่ หอมชื่นใจมีซอสฝาเขียวครับมีซอสฝาเขียวแต่ใส่ถุงมาขอเข้ามาข้างบ้าน ซอสหอยนางรมน้ำมันพืช นะครับเราจะมามักกันเลย เราจะเอาเครื่องต่างๆใส่ลงไป นี่นี่ นี่ ลงไปเลย จะมีซอสฝาเขียว เราแบ่งมา ใส่พอประมาณนะครับ ขาดไม่ได้คือหอยนางรม ยิ่งเยอะยิ่งอร่อย ใส่เลย แล้วก็ น้ำมันพืช นี่ น้ำมันพืชใส่ทำไมใส่ให้เครื่อง มันจับกับเนื้อไก่นะครับเราก็พอก เอามาถูเลย นะครับถูถูถูให้ทั่วให้เข้ากัน นะครับ ไก่อบฟางนะครับสูตร บ้านๆที่ทำกินกันประจำบอกเลยว่าแซ่บเวอร์ นะครับมันมีน้ำมันพืชผสมเป็นส่วนผสม แล้วก็เอาเครื่องเทศนะนี่ ยัดเข้าไปข้างในด้วยจะได้ หอม ต่อจากนั้นนะเราจะนำไปแช่ตู้เย็นไว้อีกสองชั่วโมงก่อนที่เราจะ มาทำการอบ นี่ก็ทำการ มาร์กก่อน นะครับ ถูเครื่องมาร์กทาเครื่องมาร์กให้เข้ากัน อ่ะโอเค
เห็นแล้วไก่ตัวนี้ที่ เนี่ยรู้ไหม
ก็หลังจากที่เราหมักไก่ครบสองชั่วโมง
รู้ไหม
เราก็จะมาเตรียม
นี่
สถานที่อบนะครับ คือบอนเอาปีบวาง แต่ว่าไก่เรายังไม่ได้ออกมาจากตู้เย็น โดยเทพเอิญเซียนเอิญ <laughs> ผู้ช่วย <laughs> ผู้ช่วย กุ๊ก <laughs> ทำกันไปตามวิถีชาวบ้านตามวิถี คนชนบทก็ดูว่ามันจะเป็นไก่นิโกรหรือว่า ไก่อบฟางไก่ไต่ปีบเดี๋ยวมาคอยดูกันนะครับ นี่กำลังเตรียมสถานที่ นะครับสำหรับเอาปีบวางแล้วก็เอาตัวไก่วาง นะครับ อันนี้ไก่เรามักครบสองชั่วโมงแล้วนะครับออมเพิ่งออกมาจากตู้เย็น ต่อไปจะเป็นการอบเราก็เตรียมจานสังกะสี นะครับ จานสังกะสี มาวาง แล้วก็เอาขวดเบียร์ตั้ง ขวดเบียร์ต้องใส่น้ำนะครับไม่งั้นเดี๋ยวมันจะแตก เพื่อ เสียบกระตูดไก่นะครับ นี่ นี่ นะครับอู้สวยงาม สวยงามตามท้องเรื่อง นะครับ อาบน้ำให้ทุกที่ดูอืมอืมอืม นี่เย็นจ่อยเลย บีบครอบ กระดิน ดินปิดรอบคาง นะครับ เพื่อไม่ให้ ควันไฟมันเข้า เดี๋ยวไก่ข้างในมันจะเหม็น เหม็นควันไฟ ก็เอาดิน ใส่ด้านบน ครับ อ่าเดี๋ยวสักครู่เรามาดูกันว่ามันจะเป็นยังไง แล้วก็เอาน้ำ ลดข้างบนเนี่ย เพื่อให้ดินมันชื้น ไก่มันจะได้ใหม่ๆล้างมือสักหน่อย มาเดี๋ยวเรามาดูกัน <laughs> รอบแรกเราจะใส่ฟางกองใหญ่เลย ฟางกับพึ่งเกลียวนี่แหละแกเอ้ย นาเกี่ยวเขาก็หาฟางได้ง่ายอยู่ไม่ต้องซื้อ เดี๋ยวมาดูกัน อ้าว รอบแรกใส่ฟางก็ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวจุดก่อน หลังจากรอบแรกเราใส่ไฟ นักไปแล้วเราก็มาใส่ไฟเบาๆถ้าใส่ไฟนักเดี๋ยวมันจะไหม้นะครับอีกประมาณสักหน่อยหนึ่ง อู้ไฟแรง ใส่ข้าวคั่ว ใส่บางๆไม่ต้องใส่เยอะ อืมเริ่มหอมแล้ว ใส่ทีละน้อยๆไม่ต้องใส่เยอะ อ่าละทีนี้ก็ทิ้งไว้สักครู่นึงนะครับค่อยมาเคลียร์ออก ให้ ข้าวฟางมันอบข้างในก่อนมันจะได้สุกสม่ำเสมอนะครับ จะได้ทิ้งไว้ก่อนสักครู่แล้วค่อย มาเปิดดูมาลุ้นกัน ใส่จักหน่อยสิ ใส่อีกน้อยหนึ่งพอ นี่ อันนี้เป็นสูตร สูตรโบราณสูตรเก่าแต่ก่อนสูตรแต่จะเป็นเล็กน้อย เดี๋ยวนี้เขาอบคาเตาถ่าน เดี๋ยวเราอบ ฟางดีกว่า อ่ะ ทิ้งไว้สักครู่ครับเดี๋ยวมาดูกัน หลังจากที่ได้ที่แล้วเราจะเป็นการมาเคลียร์ นะครับ เคลียร์ไฟไว้ข้างๆ เดี๋ยวมาดูกัน ว่าผลลัพธ์จะออกเป็นยังไง ร้อนมือ อย่างร้อน อือหือ นี่แหละแค่ภูมิปัญญา บ้านๆ รุ่น กล้องตามน้อยตามน้อยเอามาใกล้ๆหน่อยกล้อง เอ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย โอ้ย ล่มเฮ้ยโอ้โหพอดีเลย ไม่นานเลยไก่งวย โอ้โห ที่แน่ๆมันร้อนมือแหละ
พอดีพอดีพอดี
แม่พอดีเลย อ่ะไม่เป็นไร นี่ไม่เราก็เตรียมมาไว้ไปเราไปดูกัน อืมหนังกรอบหนังกรอบ โอ้สวยงามแต่ปีกมันเชิงที่ใหม่หน่อยนึง เพราะว่าตรงนี้มันอ่อนครับแต่ก็ กินได้เหลือง อืมหอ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 มเดี๋ยวลองชิม อืม อร่อยครับ อืม ก็หลังจากชมคลิปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วเด้อนะครับขอบคุณกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะเราก็ จะทำคลิป หลากหลาย มาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับคอนเทนต์เรายังก็ไม่ชัดเจนนะครับ เราหนึ่งอยากจะทำอะไรเราก็ทำคือทำตามใจแหละ คือจะเน้น ภาษาพื้นบ้านแล้วก็ ชีวิตในชุมชน เป็นหลักนะครับเนาะแล้วคลิปนี้ก็ขอบคุณนะครับเดี๋ยวก็อยากกินก่อนนะครับขอบคุณครับ